มาจ้า มาจ้า มา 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 มาทุกคน ตามเสียงปรบมือมาเลย มาพบเจอกันอีกแล้วค่ะ ของแซ่บของอร่อย ของนัว ช่องนี้เลยค่ะ พบเจอกันอีกแล้ววันนี้ในช่องมีดีเต็มพุง มาเลยทุกคน กินกันอีกแล้ว วันนี้เราเป็นเด็กเส้นกันอีกแล้วนะคะ เด็กเส้นลุยป่านะคะ วันนี้ขนมจีน ตีนไก่ น้ำยาป่าตีนไก่จ้า มาลุย ลุยกันเลยทุกคน มีผักชีลาว พาสลีย์ มีไข่นะคะ ลูกชิ้นปลาด้วย วันนี้ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป โอ้ จะเปิดได้ไหมนี่ เดี๋ยวนะ แป๊บ เดี๋ยวเราจะมีพริกดองค่ะ เรามีพริกลูกโดด พริกป่น แล้วเราก็จะพริกดองด้วย มีพริกดอง พริกดอง นี่ พริกดองค่ะ แบบที่เขากินกับพิซซ่านะ ใส่สลัด ใส่พิซซ่า ใส่เคบับ อ่ะ สักสามพริก สักสามพริก อ่ะ มาลุยกันเลยค่ะ ลุยกันเลยค่ะ ดู วันนี้ตีนไก่เปื่อยนะ อุ่นหลายรอบแล้ว ไปเดินตีนไก่กันก่อน มาทุกคน หยุม มาหยุม มาหยุม มาหยุมนำกันเด้อ ร้อนควันกุ่นๆ เลย พาสลีย์ ฝรั่งเขาใช้เป็นเครื่องปรุง ประดับตกแต่งใบสองใบ แม่จ๋าเล่นมาม้วนเป็นม้วนๆ เลย พริกแห้งลูกโดด พริกดอง เปื่อยแล้ว จริง ม้วนใหญ่ๆ บางคนจะบอกว่าพริกไม่เผ็ด ที่แม่จ๋ากินเป็นเม็ดๆบอกพริกไม่เผ็ด พริกเผ็ดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เผ็ดแม่จ๋าไม่เอามากินหรอก เพราะแม่จ๋าชอบกินเผ็ด ซื้อพริกมาจากไทย พริกแห้ง รอบสุดท้าย ซื้อมา 2 กิโล ถามพ่อค้าว่าพริกอันไหนเผ็ดสุด เลือกซื้อพริกที่เผ็ดที่สุดนะ ราคามันก็จะสูงนิดนึง แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าพริกชื่อพริกอะไรเนาะ ไม่ได้ถามมา แต่บอกเขาว่าพริกที่เผ็ดที่สุด เขาจะเขียนไว้ว่าพริกเผ็ดมากเผ็ดน้อย พริกแห้งอ่ะ ร้านขายพริกแห้งอ่ะ กองนี้เผ็ดมาก กองนี้เผ็ดน้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่ได้ถามชื่อมา ไม่ใช่ว่าแม่จ๋ากินเผ็ดแล้วไม่เผ็ดนะคะ กินเผ็ดแล้วเผ็ด แต่ว่าคือเป็นคนชอบเผ็ด ชอบให้มันเผ็ด อย่างตอนนี้ก็เผ็ดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยอวดเก่งจังทำเป็นพริกเผ็ดแล้วทำเป็นไม่เผ็ด เผ็ดค่ะ ไม่ใช่ไม่เผ็ด แต่ชอบกินเผ็ด รสแมนแตน เลิศ